เป็นซากเก่าของลานประหารซูซูกะโมริ มีคนถูกประหารที่นี่ไปราว 100,000-200,000 คน ใช้เผาคนทั้งเป็นไว้ตรึงกางเขนคนแล้วก็เอาไม้ทิ่มจนตาย บ่อที่ไว้ล้างศีรษะของคนที่ถูกประหารชีวิต คือเชื่อว่าถ้าเกิดใครไปดึงตาข่ายออกอาจจะถูกวิญญาณเหล่านั้นมาสาป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ขวัญค่ะ
พิชาค่ะ รายการของเราก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 14 แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อเที่ยวญี่ปุ่นแบบ mass mass แล้วเนี่ย อยากจะเที่ยวญี่ปุ่นแบบ unseen มีประวัติมีตำนานมาถูกรายการแล้วค่ะ เพราะรายการของเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแบบลี้ลับหลอนๆนะคะ แล้ว EP นี้นะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
วันนี้จะพาไปโตเกียว จะพาไปดูลานประหารชีวิตที่เคยประหารคนมาแล้วกว่าแสนศพ
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เหรอ
ใช่ เป็นซากเก่าของลานประหารซูซูกะโมริ อยู่ที่เมืองชินากาว่า ก็คือทางใต้ของโตเกียว
ชินากาวะเนี่ยก็เป็นสถานีที่ใหญ่มากๆของโตเกียวนะคะ เป็นย่านที่พลุกพล่านมากๆ มี subway มีชินคันเซ็น แล้วก็มียามาโนเตะเนี่ยมาเปลี่ยนสายที่นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นย่านที่พลุกพล่านมากๆ
จากอดีตที่เคยเป็นลานประหารชีวิตเนาะพอกาลเวลาผ่านมาอย่างที่บอกมีตึกสูงเป็นย่านธุรกิจมีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นแต่ลานประหารชีวิตอ่ะเขายังหลงเหลือไว้อยู่เพื่อให้คนได้ระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสถานที่สุดหลอนที่ดันมาอยู่กลางเมืองตึกสูงในโตเกียวย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของลานประหารชีวิตแห่งนี้ก็คือในยุคเอโดะคือตอนนั้นน่ะโทคุกาวะอิเอยาสึเขากำลังรวบรวมญี่ปุ่นก็เลยไปช่วงชิงอำนาจจากแคว้นต่างๆมาได้ซึ่งมันทำให้ซามูไรที่รับใช้เจ้าเมืองต่างๆอยู่อะตกงานแล้วก็กลายเป็นโรนินกันเยอะมาก
โรนินเนี่ยก็จะแปลว่าคนล่องลอยแล้วก็หรือว่าไร้สังกัดนะคะเพื่อนๆ คือสมัยก่อนน่ะซามูไรเนี่ยจะเป็นข้ารับใช้นายใช่ไหม แล้วพอวันหนึ่งอ่ะที่แบบนายโดนไล่ออกหรือว่าไปรบแล้วแบบแตกพ่ายกลับมา พอนายเนี่ยมีเหตุที่ทำให้ต้องเสื่อมความนิยมลงไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เลยทำให้ซามูไรเหล่านั้นเนี่ยเหมือนตกงานไปด้วย ซามูไรเหล่านั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะไปรับใช้ตระกูลอื่นได้ เลยทำให้กลายเป็นซามูไรที่ไร้สังกัด ซึ่งก็เลยเรียกว่าโรนินในเวลาต่อมา
คำว่าโรนินในปัจจุบันเนี่ยเขาเอามาใช้ในความหมายอื่นด้วยนะอย่างเช่นเด็กจบม.ปลายแต่ว่ายังสอบเข้ามหาลัยไม่ติดหรือว่าตั้งใจที่จะรอสอบปีหน้าช่วงเวลาที่เตรียมตัวรอสอบอ่ะ เขาเรียกว่าโรนิน
ก็คือเหมือนคนที่แบบล่องลอยไปล่องลอยมาอย่างนี้
ใช่ใช่ยังเป็นเด็กไร้สังกัดอยู่
อืม
ทีนี้ยุคเอโดะโรนินมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆใช่ไหมอย่างที่บอกว่ากลับไปทำงานเป็นซามูไรไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็ล่องลอยอยู่อย่างนั้น แต่บางคนก็ตัดสินใจไปรับจ้างเป็นนักฆ่า ก็คือไปรับจ้างงานด้านมืดไปเลยทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งที่มีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นเยอะในช่วงนั้น
อืม อืม
แล้วในที่สุดก็เลยมีการสร้างลานประหารชีวิตเพื่อจะได้เป็นแบบอย่าง ลานประหารชีวิตเนี่ยจงใจสร้างในจุดที่คนจะเห็นได้เยอะๆที่สุด
ก็เลยไปสร้างในแบบเมืองพลุกพล่าน
ใช่ ก็คือสร้างอยู่ตรงทางเข้าเมืองเอโดะ อยู่ทั้งทางเข้าเมืองทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้เลย
เอโดะก็คือโตเกียวในปัจจุบันนี่แหละ
ลานประหารที่ทางเข้าทิศเหนือเนาะจะชื่อว่าโคซุคาฮาระ
อืม
ที่เนี่ยก็มีคนตายไปแบบ 200,000 ศพเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้จะขอเล่าถึงลานประหารที่อยู่ทางทิศใต้กันก่อน
อืม
ก็คือชื่อว่าซูซูกะโมริ
อืม
ลานประหารซูซูกะโมริเปิดในปี 1651 แล้วก็ปิดลงในปี 1871 เป็นเวลาราว 220 ปี ตั้งแต่ยุคเอโดะถึงยุคเมจิ รวมแล้วเนี่ยมีคนถูกประหารที่นี่ไปราว 100,000 ถึง 200,000 คน
โหเยอะมากเลยนะปีหนึ่งก็ตกประมาณ700-800คนไหม
ใช่
อืม
คนที่ถูกประหารเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เป็นโรนินที่ไปทำความผิดหรือว่าคนที่ไปฆ่าคนนะ
อืม
ต้องบอกว่าความผิดที่ในปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วอะแต่ในอดีตมันถือเป็นความผิดที่ถึงขั้นต้องประหารชาวคริสเตียน
อืม
คนที่ลักขโมย อย่างเงี้ยก็ถูกประหารชีวิต หลังจากลานประหารเลิกใช้ไปในปี 1871 มันก็คือยังถูกปล่อยไว้อย่างนั้น
อืม
จนกระทั่งในปี 1954 ลานประหารซูซูกะโมริก็ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งโตเกียวเลยสิ่งที่เหลือให้เยี่ยมชมคือฐานเสาสองเสา
อืม
ฐานอันนึงเนี่ยเคยไว้ใช้เสียบเสาเหล็กที่ใช้เผาคนทั้งเป็น
อืมโหด
ส่วนอีกเสาก็คือใช้เสียบเสาไม้ที่ไว้ตรึงกางเขนคนแล้วก็เอาไม้ทิ่มจนตาย
อืม
ฐานเสาสองอันนี้คือยังอยู่
อืมเวลาไปเที่ยวก็จินตนาการเอานะ
นอกจากนี้ก็จะมีบ่อน้ำ
อืม
บ่อน้ำที่ว่าคือเป็นบ่อที่ไว้ล้างศีรษะของคนที่ถูกประหารชีวิต
คือตั้งแต่สมัยอดีตอะเพื่อนๆตั้งแต่สมัยยุคเซ็งโคคุเวลาที่เจ้านายให้ซามูไรของตัวเองเนี่ยไปฆ่าศัตรูใช่ไหมเขาก็จะมีการตัดหัวมาทีนี้การที่จะต้องเอาหัวไปถวายให้กับเจ้านายดูอ่ะมันก็จะแบบเลอะเลือดเลอะอะไรแบบนี้ก็เลยแบบมันไม่งามเนาะเขาก็เลยจะเอาหัวเนี่ยไปแบบล้างน้ำแล้วก็ล้างหน้าปะแป้งแบบทาลิปทาปากอย่างสวยงามแล้วถึงค่อยเอาไปให้เจ้านายดูอีกทีนึงนะเพื่อนๆซึ่งประเพณีนี้มันก็มีตั้งแต่สมัยเซ็งโคคุมาจนถึงสมัยยุคเอโดะที่น้องขวัญเล่าอยู่นี้
ลานประหารแห่งนี้ก็คือมีคนมากมายเนาะตั้งแบบเป็นแสนคนที่มาเสียชีวิตซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะมีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง
อืม อืม
คือยาโอยะโอชิจิ มีชื่อเสียงเพราะว่ามีเรื่องเล่าตำนานรักโอชิจิแห่งร้านขายผัก
ฟังดูโรแมนติกตำนานรัก
โอชิจิเนี่ยเป็นสาวร้านขายผัก เรื่องราวตำนานรักเนี่ยคือโด่งดัง ถูกไปทำเป็นละครคาบุกิ ไปเขียนเป็นวรรณกรรมแล้วก็ผลงานอื่นๆ เรื่องมีอยู่ว่าวันที่ 25 มกราคม ปี 1683 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นในเอโดะ เหตุครั้งนี้เป็น1ใน3เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในเอโดะที่เรียกว่าเทนนะโนะไทคะ ซึ่งโอชิจิสาวร้านขายผักเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์นี้บ้านของเธอเนี่ยถูกไฟไหม้แต่โชคดีที่ทางครอบครัวไม่ได้เป็นอะไร
อืม อืม
แต่ว่าต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อนระหว่างที่รอสร้างบ้านใหม่
อืม
ทีนี้พ่อแม่ก็เลยพาโอชิจิเนี่ยไปอยู่วัดก่อน ระหว่างที่อาศัยอยู่วัดโอชิจิก็ไปพบรัก
อืม
กับโชโนสุเกะ โชโนสุเกะเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่เป็นเด็กรับใช้เจ้าอาวาส
อืมก็เป็นตำนานรักที่นี่
ต่อมาพอบ้านสร้างเสร็จพ่อแม่ก็จะพากลับบ้านและยังมีความสุข
อืม อืม
แต่แทนที่จะดีใจโอชิจิก็คือคิดถึงโชโนสุเกะ
อืม
ก็ได้แต่แบบคิดหาทางว่าจะทำไงดีเพื่อจะได้พบกันอีก ก็เกิดความคิดแบบใส่ซื่อมากๆ ก็คือถ้าบ้านไฟไหม้อีก เราก็จะได้ไปอยู่วัดและได้พบโชโนสุเกะ
อืมอันนี้มันเป็นความคิดแบบฆาตกรต่อเนื่องมากเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่
แล้วสิ่งที่โอชิจิทำเลยก็คือจุดไฟเผาบ้านแต่ก็ยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
บ้านก็ไม่ได้เสียหายอะไร คือเหมือนรีบดับกันทัน
อืม
แต่ว่ามันทำให้เกิดความวุ่นวาย โอชิจิก็เลยต้องรับโทษถูกประหารชีวิต
โหโทษโคตรแรง
คือยุคนั้นน่ะโทษประหารชีวิตมันจะสอดคล้องกับความผิดวางเพลิงก็ต้องถูกเผาทั้งเป็น
อืมตาต่อตาฟันต่อฟันเนาะ
หรือถ้ายกตัวอย่างเช่นไปฆ่าพ่อแม่ก็จะต้องถูกตรึงกางเขนแล้วก็เอาหอกทิ่มจนตาย ประเภทของโทษประหารชีวิตอะมีเยอะมากมีรายละเอียด อารมณ์แบบ
อืม
ทำผิดต่างกันจะมาตายเหมือนกันไม่ได้ แล้วตายเสร็จแล้วยังไม่พอนะ มีการเอาศพไปทดสอบความคมของดาบก็มี
อือหือยังโหดอืม
เรื่องมันจะยาวก็คือถ้าใครอยากรู้เรื่องประเภทของโทษประหารชีวิตเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ละกันไว้จะได้หาโอกาสมาเล่าให้ฟัง กลับมาที่ลานประหารซูซูกะโมริ
อืม
ก็คือในบรรดาผู้เสียชีวิตแบบเป็นแสนๆเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามีผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเพราะว่าเหมือนทำผิดเล็กๆน้อยๆก็เอาไปประหารชีวิตแล้วอะเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นอะเป็นวิญญาณแค้น
อืม
ในปัจจุบันคนที่เดินผ่านลานประหารซูซูกะโมริอะจะได้ยินเสียงฝีเท้า บางคนก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีขาว แล้วก็ถ้าไปถ่ายรูปตรงบ่อน้ำที่ใช้ล้างศีรษะศพอะ
อืม
จะได้ภาพติดวิญญาณก็คือเหมือนมีควันขาวๆติดมา
ก็ไม่แปลกเนาะแบบแต่ละคนก็ตายแบบโหดๆหลอนๆทั้งนั้นน่ะอืม
ปัจจุบันตรงบ่อน้ำเขาจะเอาลวดตะข่ายมาขึงติดไว้
อืม
ก็คือห้ามไปเปิด คือเชื่อว่าถ้าเกิดใครไปดึงตะข่ายออกอาจจะถูกวิญญาณเหล่านั้นมาสาป เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปเห็นสถานที่ประวัติศาสตร์นี้เนาะตั้งแต่ยุคเอโดะก็แนะนำให้ไปตอนกลางวันดีกว่า อยู่ที่เมืองชินากาวะโตเกียวลงสถานีโอโมริไคกังแล้วก็เดิน10นาทีก็จะเจอลานประหารชีวิตเล็กๆ ใกล้ๆสถานีนี้เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชินากาวะอควาเรียมด้วยเผื่อใครไปเที่ยว แต่ถ้าใครอยากไปอควาเรียมแบบสวยๆยิ่งใหญ่เลยก็คือนั่งรถไฟไปอีกนิดนึงลงสถานีชินากาวะเลย จะเจออควาเรียมที่สวยมาก แม็กเซลอควาพาร์คชินากาวะอันนี้คือแนะนำให้ไปเลย ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของลานประหารชีวิตซูซูกะโมริที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโตเกียว ใครไปแถวนั้นก็ไปเที่ยวอควาเรียมที่ชินากาวะแล้วก็อย่าลืมแวะไปดูสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ ก็คือยังมีฐานเสาแล้วก็บ่อน้ำให้ดูอยู่
แต่ว่าอย่าเผลอไปดึงตะข่ายนะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยววิญญาณจะออกมาและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ